ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเคลื่อนไหว เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆเพียงคำพานอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
ก็พยาพาคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้อง มีแต่โกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียว
สู่เขาเฮาสู่เขาเฮา
สู้เขา
เอาสู่เขาเฮาบ่ได้บอกเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวชูสองนิ้วเพียผาน
ฮะ อืม ครับ
ในห้องอัดพี่น้องสู่เขาเฮาเอาว่าไปอีกละเพียผานจะคิดอีหยังอยู่
สองมาบ่ ยากแล้วเนาะ ยากแล้วเนาะมืออื่นนี่เด้มือนี้แล้วเด้เพราะมันมืออื่นเด้มืออื่นมือนี้ละ
<laughs> มื้อนี้แล้วแม่นบ่ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวชูสองนิ้วพี่น้องสู่เขาเฮานั่นก็คือมือว่านนี่พยคำผาน
ครับ อืม
สำหรับพ่อลูกคู่บุญน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะพี่น้องเนาะเข้าห้องอัดเตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเด้อพยผาน
ครับ
หลังจากที่ห่างหายไปโดนกับการออกซิงเกิลแม่นบ่เพราะว่าด้วยหลายสิ่งหลายอย่างทั้งวงหนึ่งวงสองและกะหนังค่ายออกแม่นบ่แล้วเร็วๆนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับละครเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอบฝันหอบฝัน
อืม อืม ครับ
เอากระส่งกำลังใจกันไปหลังจากที่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เห็นแบบนี้แล้วเพคำพานโอ้ยเรียกว่าเขามาส่งกำลังใจกันรัวพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่ากับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะเข้าห้องอัดบาดที่นี่บรรยากาศก่อนที่จะเอ่อเข้าห้องอัดเพผานโอ้ยข่อยว่าม่วนคักม่วนแน่เสียงพี่หมอนอิงแหม่เสียงดังฟังชัด
อืม ครับ อืม
แม่นบ่เห็นหลายๆคนเว้านัวหัวม่วนกันก่อนที่จะเข้าห้องอัดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ลืมพยผาน
ครับ
บ่ลืมโทรไปหาแม่หน่อยไปขอพรผู้เป็นแม่อืม
อืม
บาดที่นี่เป็นจังไดผู้เป็นแม่กำลังกินข้าวอยู่ลาบเท่าลาบเท่าลาบเท่าใส่หัวบักหอยติพยผานเข้ากันเข้ากันพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินลาบเท่าใส่หัวบักหอยเด้อแอดมินหน่อยแนะนำเลย
แม่น อืม อืม
ฟ้าวกิน
เป็นหยัง
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
แซ่บอีหลี
มันแซ่บแซ่บใดแซ่บดีแซ่บก่อนใส่เมื่อสู่แนวพยผานแม่นบ่
บ้า เว้าปานนั้นเลยติ
เอาอีหลีสำหรับผู้มักสำหรับผู้มักแนวกินแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพ่อตั้งแต่ผู้เป็นลูกเห็นผู้เป็นแม่
อืม อืม
กินลาบเท่าใส่หัวบักหอยป้าถึงถูกจ้งไว้ทานแน่พะนะ
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่า
ครับผม
เป็นจังไดเพคำผาน
อืมโอ้ยก็ดีแหล้วเนาะ
แม่นหยัง <laughs> ดีแล้วเนาะไปหากินง่ายโพดเป็นไงเสีย
<coughs> บ่ <coughs> อ่อนซ้อน นี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
เออ พระคุณพ่อแม่นี่นะเกิงธรณี
อืม
อืมก็โทรไปขอพรกับแม่น้อยก็ให้พรนั่นล่ะก็ขอให้ เอ่อผ่านไปได้ด้วยดีเออ
อืม
ก็ขอให้ปังๆเฮงๆจังซี่เนาะเอากะ
อืม
ถือว่าห่างหายไปโดนอีหลีสำหรับการออกซิงเกิล ซิงเกิลล่าสุด รู้สึกว่าสิเป็นอ่าเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ายอ้อเพชรชาวดินนั่นแหม
อ๋อเพชรชาวดิน
อืม แม่น
แม่นบ่
ครับ
เมื่อวานนี้เห็นเป็นประเด็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีคนดราม่าติพยพาน
อืม ว่าไปหยัง
มีคนดราม่าคือจังว่าอันปล่อยเพลงใดก็บ่ดังปล่อยเพลงใดก็บ่ดังจน เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะออกมาเคลื่อนไหวสำหรับยอดวิวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยอดวิวแต่ละเพลงนี่บ่แม่นธรรมดา
อืม อืม
ยี่สิบกว่าล้านวิวจังซี่แหมสิบกว่าล้านวิวจังซี่พยพาน
เออเออ
อ่าก็บ่แม่นธรรมดาเด้เพิ่นอาจสิจังใดล่ะเพิ่นอาจสิบ่ได้ติดตามบ่หรือจังใดแต่ว่าเท่าที่จำได้ก่อนหน้านี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งก่อนที่จะปล่อยเพลงใดออกมาซิงเกิลใดออกมาก็ตาม
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับนี่บ่ได้หลับบ่ได้นอนจนจนอ่ามีที่มาของคำว่าขอบตาดำแม่นบ่
ครับ อืม
เตรียมที่จะปั่นเพลงเตรียมที่จะรอฟังเพลงของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่นอีหลี
บ่ได้หาอีหยังเด้ตอนนี้เขาไปหาสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดซั่นดอกเขาไปฟังเขาไปเบิ่งอยู่ว่า
อืม อืม ก็สำหรับผู้เว้าก็เอ่อเปิดเสียงแหน่
หื
เปิดเสียง
เปิดเสียงหยัง
มันบ่ดังเด้คันมันบ่เปิดเสียง
อ๋อ
ต้องเปิดเสียงตอนยามเปิดเพลงอุ๋งอิ๋งก็ต้องเปิดเสียงขึ้น
ต้องเปิดเสียง เพิ่มวอลลุ่มว่าซั่นเถาะ
บ่ได้ว่าแต่เพลงอุ๋งอิ๋งหรือว่าเพลงไผดอกครับบ่เปิดเสียงมันสิบ่ดัง
อ่า เพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อสามเดือนล้านสามเพลงคำผาน
อืม โอ้พูดนะ
อ่าล้านสามแล้วก็
อืม
อ่าเพลงใดแน่ล่ะ
อืมไปเบิ่งมาตั้งแต่พู้นเลย
สาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อยค่อยหักสิบสามล้าน
อืม อืม
อืมอันนี้เฉพาะของน้องอุ๋งอิ๋งเด้บ่บ่ได้รวมของศิลปินท่านอื่น
อือๆ อืมหอบฝันหอบหยังผู้นั้น
อ่า
บ่น้อย
ผู้บ่าวคนแรก สองจุดสี่
อืม
ล้านจังซี่แหม
อืม
ก็คือหลักล้านสิว่าไปแล้วยอดวิวตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ทางด้านของบอสโจผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้อำนวยการผลิตเกี่ยวกับซิงเกิลแต่ละซิงเกิลนี่ล่ะให้ผ่านเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวอยู่ยอดวิวตอนนี้ถือว่าถือว่าน้อยถือว่าน้อยอ่าหมายถึงว่าใน
ครับ
YouTube จังซี่แหม
อืม
อืมยอดวิวน้อยเฮาสิเห็นว่าเฮาปล่อยเบิ่งแต่ละช่องแต่ละช่องนี่ล่ะพี่ผาน
ครับ
แม่นบ่ยอดวิวช่วงนี้มันก็สิลดลงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับคนสร้างจังซี่แหมก็คือจังใดก็ต้องเฮ็ดถึงจะได้น้อยได้มากจังซี่อ่าคือยอดวิวแสนยอดวิวหลักแสนนี่ก็สิได้อยู่ประมาณพัน
อืม อืม แม่น
พันถึงสองพันอีหยังประมาณนี้จังซี่นะ
อือๆๆ
ถือว่าลงทุนแต่ละเพลงก็เป็นหลักแสนน่ะล่ะพี่ผานแม่นบ่ล่ะสิได้กำไรนี่ก็ยากอยู่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าเพื่ออีหยังล่ะเพื่อผลงานด้านหน้าเวทีนำหนึ่งน่ะล่ะแล้วก็
ครับ อืม
เอฟซี
อืม
แฟนคลับที่รอชมแม่นบ่
แม่นถ้ามีเพลงเป็นของเจ้าของเวลาอ่าไปทำการแสดงจั่งซี้อืมก็บ่ได้ห่วงเรื่องลิขสงลิขสิทธิ์แม่นบ่ล่ะเออเอาก็ว่ากันไปซั้นล่ะ
อ้าว ค่ะ อ้าวก็ต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานของพ่อลูกคู่บุญน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจสิปล่อยออกมามือใดสิเป็นจังใด
สิเป็นเพลงแนวใดแต่ว่าข้อยได้ยินเสียงดนตรีแบบ
สิเป็นเพลงแนวใด
เล็ดลอดออกมาเป็นเพลงประมาณสิว่าจังไดดนตรีคือยังคุ้นๆหูแต่ว่าจำบ่ได้ว่าเพลงหยังมันจึงดึงดึงจึงจึงจึงดึงดึงจังซี่แหม
อ่า อ่า จึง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  หลอดออกมาว่าซั่นเถาะอืมอืมอืม
เออ สิแม่นบ่บุ
ต้องรอติดตามแต่ว่าที่แน่ๆก็คือก่อนที่จะเข้าห้องอัดน้องอุ๋งอิงโทรไปขอพรผู้เป็นแม่
อืม อืม
แม่หน่อยก็อำนวยอวยพรขอให้ปังๆขอให้ดังๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องรอติดตามสำหรับผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิง
อืม
อ่าแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็อ่ารอชมเหมือนเดิมคือเก่าเหมือนเดิม
ผ่านฉลุย
พันฉลุย
แม่นเพราะว่าองค์หญิงบอกแล้ว
แม่นบ่ ว่า
งานนี้กินหมู
งานนี้กินหมูแนวใด
ไว้บอสโจ ร้องหลายเนาะ เพราะว่าเป็นเพลงครู
อ๋อ โอ้
อืมบอสโจร้องหลายอีหล่าได้ร้องบ่พอสิบบรรทัดว่าซั่น
แม่นบ่มันสิเป็นไปได้อยู่ติพยาผาน
อืม อ่ะจักแล้วเนาะ
<laughs> ข้อย
เขาวางซั่นเนาะ
ข้อยว่าบ่แม่นแล้วล่ะ <laughs> ข้อยว่าบ่แม่นแล้วล่ะต้องรอติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
<coughs> อืม อืม เอางานมื้อแลงอยู่ไส
งานมื้อแลงนี่บ่แม่นอยู่สารคามติพยาผาน
โอ้ที่ว่าหน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนั่นบ่
แม่นบ่ แม่นบ่
เออ
อ้าวต้องรอติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้ออกจากห้องอัดแล้วเห็นพ่อเอกออกมาเคลื่อนไหวอยู่พยาผาน
อืม อืม
ออกจากห้องอัดแล้วก็เตรียมอีหยังก่อนไปเคียงเนื้อไหมเคียงเนื้อสด
อืม ซอยจุ
สดสดซอยจุรอบเด้อเข้ากันเข้ากันเด้
อืม เออ
บรรยากาศหนาวๆลมพัดวีวีซอยจุเดึกๆสิแม่นบ่พี่พัน
อืมอืม
สำหรับผู้เพิ่นกินเนาะ
ครับ
ก็สิว่าสุดยอดล่ะ
ก็สิหลังจากอัดเพลงแล้วมาพยัคฆ์ก็สิได้มีโอกาสกลับบ้านเออพอนนท์แม่บีจังซี่ก็สิไปเล่นบ้านอีหล่า
หลังจากงานมื้อแลงนี่แล้วว่าซั่นเถาะ
ศรีสะเกษ แม่นเพราะว่าจอดทางบ้านน่ะเด้
เออ
พยัคฆ์ก็แล่นเส้น อันเกษตรนี่
อืม
เกษตรสุวรรณภูมิซัดออกนี่แหล้วศรีสะเกษเลย
อ่ะ
สบายสบาย
รอติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ผู้เป็นพอสิปล่อยออกมามือใดสิเป็นเพลงประมาณใด
ครับ
ต้องรอติดตาม
อืม
ต่อมือแรงก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามหน้าที่ว่าการอำเภอที่พะยผาน
ครับผม
แม่นบ่เป็นบัตรฟรีหรือว่าอ่าเป็นงานอีหยังก็ก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับผม
เอาว่าจังไดแหน่พะยผานเจ้า
บ่วางใดแล้ว
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังรอบดึกจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ